ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ รู้หรือไม่ เกร็ดความรู้บัลลงดอร์ปี สองพันยี่สิบสาม สามสิบ รายชื่อผู้เข้าชิงรางวัลลูกฟุตบอลทองคำประจำปี สองพันยี่สิบสาม ประกาศออกมาเรียบร้อยแล้วครับ ตัวเต็งเป็นใครคงไม่ต้องบอก แต่ยังมีอีกหลายอย่างในรายชื่อเหล่านี้ที่คุณรู้ไว้เพื่อไปอวดเพื่อนได้ อย่าลืมนะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดหัวใจกดแชร์คลิปและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวเทพฟุตบอลด้วยนะครับและโปรดอย่าสับสนตัวเทพฟุตบอลมีเพจนี้เพจเดียวช่องนี้ช่องเดียวไม่เกี่ยวกับใครฝากบอกเพื่อนๆของคุณด้วยนะครับบัลลงดอร์คือรางวัลที่ประกาศโดยนิตยสารฟองฟุตบอลมีกันมายาวนานหลายปีนี่เป็นรางวัลที่นักเตะทุกคนใฝ่ฝันที่จะคว้ามันมาสักครั้งในชีวิตเพราะมันคือเครื่องการันตีจากบรรดาสื่อที่ทำข่าวกีฬามาตลอดว่าคุณคือที่สุดในปีนั้นบัลลงดอร์ปี สองพันยี่สิบสาม หลายคนบอกว่าคนคว้ารางวัลในปีนี้น่าจะชิงกันแค่สองคนที่ผลงานโดดเด่นนั่นคือเลโอเนลเมสซี่กับการพาอาร์เจนตินาเป็นแชมป์โลกกับอีกคนคือเออร์ลิงฮาแลนด์ที่พาสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าทริปเปิลแชมป์ทั้งคู่คือที่สุดจริงๆแต่ถามว่าใครควรได้แต่ละคนก็คงมีเหตุผลในการเลือกต่างๆกันไปแน่นอนครับแต่เราอยากให้เห็นภาพที่จับต้องได้อย่างอัตราต่อรองในบ่อนรับพนันถูกกฎหมายที่ต่างประเทศนั้นพวกเขายกให้เลโอเนลเมสซี่เป็นเต็งหนึ่งด้วยอัตราแทงเก้าจ่ายหนึ่งใช่ครับฟังไม่ผิดคุณเดิมพันไปเก้าปอนด์จะได้กลับมาแค่ปอนด์เดียวเท่านั้นขณะที่ฮาแลนด์เต็งอันดับที่สองมีอัตราอยู่ที่แทงสองจ่ายเก้าเลยทีเดียวส่วนเต็งสามเป็นเควินเดอบรอยน์ของแมนซิตี้ที่อัตราแทงหนึ่งจ่ายห้าสิบและในบรรดา สามสิบ ชื่อนี้ลูก้าโมดริชกองกลางวัย สามสิบแปด ปีของเรอัลมาดริดและทีมชาติโครเอเชียเป็นนักเตะที่อายุมากที่สุดส่วนนักเตะที่อายุน้อยที่สุดที่มีชื่อเข้าชิงรอบนี้คือจูดเบลลิงแฮมกองกลางทีมชาติอังกฤษและเรอัลมาดริดเหมือนกันที่อายุ ยี่สิบ ปีซึ่งเอาเข้าจริงนะครับแม้ว่าจูดจะโดดเด่นมากแต่ก็แทบจะไม่มีโอกาสได้รางวัลเลยครับเพราะเขาไม่มีแชมป์ใดๆติดมือเลยเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมากับทีมชาติอังกฤษก็ไม่ได้ผลงานดีมากเท่าไหร่ในฟุตบอลโลกเทียบกับโครเอเชียของโมดริชยังไปถึงอันดับสามด้วยซ้ำส่วนนักเตะที่คว้าบัลลงดอร์ได้มากที่สุดคงไม่ต้องบอกครับแต่ขอบอกเลยกันว่าลิโอเนลเมสซี่ที่เจ็ดสมัยโดยปีที่เขาคว้ารางวัลนี้ได้ครั้งแรกคือปี สองพันเก้า ในฐานะนักเตะของบาร์เซโลนาซึ่งณเวลานั้นดาวรุ่งที่ฮอตที่สุดในชั่วโมงนี้ของบาร์ซ่าอย่างลามินยามาลเพิ่งจะอายุได้แค่สองขวบกว่าๆเท่านั้นครับส่วนถ้าถามว่าใครมีชื่อเข้าชิงรางวัลนี้มากที่สุดคนนั้นคือคริสเตียโน่ โรนัลโด้ครับมีชื่อเข้าชิงบัลลงดอร์มาตั้งแต่เขาอายุ สิบเก้า ปีในปี สองพันสี่ เมื่อครั้งค้าแข้งอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอายุเขาตอนนั้นก็พอๆกับจูดเบลลิงแฮมในเวลานี้โดยเมื่อครั้งที่พี่โดมีชื่อเข้าชิงครั้งแรกนั้นน้องจูดเพิ่งจะมีอายุได้แค่หนึ่งขวบกับอีกสี่เดือนเท่านั้นเพียงแต่ว่าการมีชื่อเข้าชิง สิบเก้า สมัยติดต่อกันของโรนัลโดก็หยุดลงในปีนี้แล้วครับเพราะนับตั้งแต่ปี สองพันแปด ที่โรนัลโดคว้าบัลลงดอร์ครั้งแรกจนถึงปี สองพันยี่สิบสอง ก็มีแค่เขากับเมสซี่เท่านั้นที่ได้รางวัลนี้แต่ก็มีมนุษย์สองคนที่แทรกตัวเทพสองคนนี้ขึ้นมาได้คือลูก้าโมดริชในปี สองพันสิบแปด และคาริมเบนเซม่าในปี สองพัน พันยี่สิบสอง ซึ่งถ้าว่ากันตามตัวเต็งที่สื่อมองกัน ปีนี้ก็อาจจะเป็นของเมสซี่อีกก็ได้ ทุกคนนะครับรู้ดีว่าบัลลงดอร์เนี่ยคือรางวัลที่วัดจากผลงานหลายอย่าง ไม่ใช่แค่การเป็นแชมป์อย่างเดียว พอหากวัดแค่เรื่องการเป็นแชมป์คนที่ได้แชมป์มากและยิ่งใหญ่ที่สุดในปีนี้ จะกลายเป็นของฮูเลียน อัลวาเรสที่ทั้งคว้าแชมป์โลกกับอาร์เจนตินาและคว้าทริปเปิลแชมป์กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปในทันที ได้แชมป์เยอะกว่าเมสซี่ซะอีกนะครับส่วนถ้าวัดกันตามสโมสร นักเตะจากสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือเล่นกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในซีซั่นที่แล้ว คือทีมที่มีนักเตะเข้าชิงมากที่สุดถึง เจ็ด คน นั่นคือเออร์ลิง ฮาแลนด์ เควิน เดอบรอยน์ ฮูเลียน อัลวาเรส โรดี้ เบร์นาโด ซิลวา รูเบน ดิอาร์ต และอิลคาย กุนโดกัน หรือหากจะนับยอสโก กวาดิโอ ที่เพิ่งย้ายมาร่วมทีมในซีซั่นนี้ก็นับเป็น แปด คนก็ได้ครับขณะที่ สอง ทีมที่มีแฟนบอลเยอะเป็นอันดับต้นๆ ในบ้านเราอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลก็มีนักเตะที่ถูกส่งชื่อเข้าชิงกัน ทีมละคนครับ ฝั่งลิเวอร์พูลเป็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่เป็นเดอะแบกของทีมเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ขณะที่แมนยูไนเต็ดคนที่มีชื่อเป็นอังเดโอนาน่าผู้รักษาประตูที่เพิ่งย้ายมา ซึ่งเอาเข้าจริงผลงานที่เขาทำให้เขามีชื่อในลิสต์คือผลงานจากการพาอินเตอร์คว้าแชมป์บอลถ้วย และเข้าชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมากกว่า โดยที่เขายังมีชื่อเข้าชิง รางวัลผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลหรือเลฟยาชินอวอร์ดอีกด้วย แต่อย่างไรก็ตาม นักเตะที่ถูกให้ยกเป็นตัวเต็งที่สุดของแมนยูไนเต็ดอย่างมาคัส แรชฟอร์ดกลับไม่มีชื่อ โดยที่เขายิงไปได้ถึง สามสิบ ประตูในทุกรายการเมื่อซีซั่นที่แล้ว เป็นนักเตะปีศาจแดงที่ยิงแตะหลัก สาม คนแรกในรอบ สิบ ปี เขาพาทีมคว้าแชมป์บอลถ้วยได้หนึ่งรายการ และยังยิงประตูติดต่อกันในช่วงต้นปีได้หลายนัดอีกด้วย โดยในบอลรับพนันก่อนประกาศชื่อ สามสิบ คน เขาถูกวางให้เป็นเต็งอันดับที่ ห้า เลยทีเดียว ส่วนอาร์เซนอลที่ได้รองแชมป์พรีเมียร์ลีกก็ไม่น้อยหน้า มีนักเตะเข้าชิงถึง สอง คน นั่นคือมาร์ตินโอเดการ์ดและบุกาโยซากาและนอกจากบัลลงดอร์แล้วนะครับ ก็มีการประกาศชื่อนักเตะที่เข้าชิงรางวัลโกลเด้นบอยปี สองพันยี่สิบสาม อีกด้วย โดยรางวัลนี้จะมอบให้กับนักเตะที่ผลงานโดดเด่นและอายุยังไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปี โดยตัวเต็งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ เป็นจูดเบลลิงแฮม ซึ่งเป็นนักเตะอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด คนเดียวที่หลุดเข้าไปชิงบัลลงดอร์นั่นเอง ซึ่งคนที่เป็นคู่แข่งคือ สอง ดาวรุ่งจากบาร์เซโลนาอย่างกาบี้และเปรดี้ และอีกคนหนึ่งที่เป็นตัวแทนจากมาดริดอย่างเอดูอาโดกามาวิงกานั่นเองอ้อยังมีลามุสฮอยลุนของแมนยูไนเต็ดก็มีชื่อกับเขาด้วยนะครับ ขณะที่รางวัลบัลลงดอร์ฝั่งหญิงก็จะมีการประกาศในวันเดียวกัน ปีนี้ตัวเต็งเป็นของไอตาน่าบอนมาติ กองกลางวัย ยี่สิบห้า ปีจากบาร์เซโลนาและทีมชาติสเปน เธอทำผลงาน สิบเก้า ประตูกับ ยี่สิบเอ็ด แอสซิสต์ในระดับสโมสรเมื่อฤดูกาลที่แล้ว พาทีมคว้าแชมป์ลีกและแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของฝั่งหญิงมาได้ครับ และพาทีมชาติสเปนคว้าแชมป์โลก ส่วนตัวก็คว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์มาด้วย เรียกได้ว่าแทบจะนอนมา พอๆกับเมสซี่เลยทีเดียว รางวัลจะประกาศกันในช่วงปลายเดือนตุลาคมนี้ โดยที่จะเป็นการลงคะแนนจากนักข่าว หนึ่งร้อย คน จากชาติ หนึ่งร้อย อันดับแรกตามฟีฟ่าแรงกิ้ง นั่นคือสำหรับฝ่ายชาย ส่วนฝ่ายหญิงจะเป็น ห้าสิบ ชาติ นั่นหมายความว่านักข่าวจากไทยเราปีนี้ก็จะไม่ได้ลงคะแนนเหมือนปีก่อน เพราะทีมชาติไทยเราอยู่อันดับที่ หนึ่งร้อยสิบสาม ของโลก พลาดไปไม่กี่อันดับอย่างน่าเสียดายเองครับ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ